ล้างหอยล้างหอยทั้งล้างทั้งโจกมันทั้งสีสะอาด งามแล้วครับงามแล้วสะอาดแล้วครับสะอาดแล้วแต่ว่าคันคันอยากรู้ว่ามันสะอาดหรือว่าสะอาดต้องดมก่อนเบิ่งเบิ่งกันดิ เนี่ย คันคันจังซี่กับ เขาเขากับบ่ฮู้ว่ามันสะอาดถึงบ่สะอาด เขาต้องดมมันก่อน เออ อืม สะอาดครับสะอาดบ่มีกลิ่นเนี่ย หอยสะอาดครับบ่มีกลิ่น <laughs> นี่แหละครับวิธี วิธีที่ ฮู้ว่าสะอาดหรือบ่สะอาดหอยอ่ะ อ่าเขาต้องดมเบิ่งกันว่าหอยนี่สะอาดบ่เนี่ย นี่ครับใส่ได้ครับบ่บ่มีกลิ่นครับ ใส่ได้ครับ <laughs> สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ สิพาเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับเนาะ มาเบิ่งนะครับว่าผมสิเฮ็ดเมนูอหย่างนะครับเนาะตามมาเลยครับ ตามมาครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย นี่นะครับนี่เด้อเนี่ยเนี่ย อันนั้นคือคือเมนูที่นำเสนอคือหอยสีทองครับ มึงดูครับอันนี้ตัวเล็กนะครับ พูดอะไข่มันอ่ะ เฮ้ยไข่มันหลายซะดิ อันนี้คือผมเลี้ยงไว้นะครับเนาะจากมาหกตัวแต่ตอนนี้ขยายพันธุ์เราได้หลายนะครับตอนเนี้ย หลายอันนี้คือเป็นเป็นรุ่นเล็กนะครับเป็นรุ่นน้อย ต้องรอให้มันใหญ่ก่อน ตั้งค่อยจะกินได้นะครับ ส่วนอ่า ตามมาครับ อันนี้เป็นบ่อบ่อสำหรับอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับอันนี้อยู่นี่ประมาณ บ่อนี่ประมาณจัก อ่าห้าสิบหกสิบโตนะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้ครับ ซ้ำเหรียญสิบบาท ก็คือ พ่อกินแล้วพ่อจำหน่ายพ่อขายได้นะครับเนาะ มื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดเมนู อ่า ลวกจิ้มหอยสีทองครับ ครับนี่นี่นี่ตัวซับนี่ครับเนี่ยพอดีพอดี รสชาติกำลังดีนะครับ รสชาติกำลังดี มื้อนี้เขาจะเอาไป เฮ็ดกินลองเบิ่ง เมนูลวกจิ้มอุ้ยหลายเสด็จบนหน่อยๆเลย ปุ่นไม่ขวัญญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวไปโพสต์ทำคุณกันนี่ครับบุ้ยพุ่นอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวพอดีน่ะตัวกำลังพอดีพอดี เนี่ยครับ พุ่นอ่ะ อือ ข้างล่างเพีย ตอนนี้จะได้แซ่บๆกันนะครับ นี่ครับตัวกำลังพอดีพอดีเลย ตัวประมาณนี้แหละครับที่ขายก็คือตัวประมาณนี้ครับนี่ครับ หลังจากได้มานะครับหอย หอยสีทอง งามๆเลยล่ะพุทธะ ได้มาแล้วก็มาล้างก่อน ล้างให้สะอาด มันจะได้ น่ากิน ล่างหอย <laughs> นี่นะครับล่างหอยล่างหอยอีหลีได้นี่ พูดอะ
ต้องทั้งเศร้าทั้งจก
เนี่ยล่างหอย
เออต้องเศร้าต้องจก
ทั้งเศร้าทั้งจก ทั้งเศร้าทั้งจก <laughs> มันจังสิสะอาดนี่ครับสะอาดแล้วครับสะอาดแล้วแต่ว่าคันคันอยากรู้ว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดต้องดมก่อนเบิ่งเบิ่งกันดิ เนี่ย คันคันจังสี่กับ เขาเขากับบ่ฮู้ว่ามันสะอาดถึงบ่สะอาด เขาต้องดมมันก่อน เออ อืม สะอาดครับสะอาดบ่มีกินเนี่ย หอยสะอาดครับบ่มีกิน <laughs> นี่แหละครับวิธี วิธีที่ ฮู้ว่าสะอาดหรือบ่สะอาดหอยอ่ะ อ่าเขาต้องดมเบิ่งกันว่าหอยนี่สะอาดบ่เนี่ย นี่ครับใส่ได้ครับบ่บ่มีกินครับ ใส่ได้ครับ <laughs> แล้วนะครับเราก็ลวกจิ้มนะครับลวกได้บัง ลวกเลยนะ ข้นครับปล่อยหอยให้สุกนะครับเนาะ ปล่อยหอยให้สุกนะครับทิ้งไว้สักครู่ โอ้ยพูดนะครับพูดนะ ดู งามงาม ในหม้อเขาก็ใส่ตะไคร่นะครับคือเกลือ ใส่ตะไคร่กับเกลือทันทันทัน โอ้ยบอกดูครับ โอ้ย ตอนซ่อน พูดอะ งามงาม ลวกจิ้มหอยเชอรี่สีทอง โอ้ยบังดู ดูครับดูพูดอะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ลวกจิ้มหอยเชอรี่สีทอง สวยงามตามท้องเรื่องน่ากินน่ากินครับไปชิมกันแทนแทนแทน เฮ้ยบังดูครับ พูดอะ มาลองชิมกันหอยสีทอง บอกคือหอยเชอรี่หอยยังได้ครับ เนี่ยพูดอะโอ้ย ดูครับ อืมลองลองลองดู
แทนแทนแทน
อืม รสชาติไหม รสชาติมันเป็น มันนุ่ม แต่มัน มันหวาน มันบอกว่าถือ ต้องมากินเบิ้ง คุณน่ะ คุณน่ะ บ้าทั่วบ้าทั่ว จับขาเทวดาย่องย่องเลย กินแล้ว ถ้าอยากหู้นะครับเนาะรสชาติมา อ่า มาหาผม นี่คือลวกจิ้มหอยสีทองสูตรผีปอบบอกครับ